ทำตามนี้ได้รับเงิน 5,000 บาทเข้าบัญชีแน่นอน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ภายหลังจากที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ได้ทยอยแจกเงินจำนวน 5,000 บาท ให้กับประชาชนที่ลงทะเบียน เพื่อเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ สำหรับเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ก็มีประชาชนลงทะเบียนไปหลายล้านคนนะคะทำให้บางรายที่เดือดร้อนจริงๆ ยังไม่ได้รับเงิน และขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ล่าสุดชาวเน็ตก็ได้ออกมาเผยเทคนิคนะคะว่าหากใครขึ้นสถานะรอตรวจสอบหลายวันแล้ว ให้ดำเนินการดังนี้นะคะ 1. ให้กดหมายเลข 1111 แล้วก็กดโทรออกนะคะ 2. ติดต่อศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน 3. หากโทรติดแล้วให้เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมนะคะ แล้วก็ 4 เงิน 5,000 บาทก็จะเข้าบัญชีทันทีเลยนะคะ อย่างไรก็ตาม พ่อแม่พี่น้องก็สามารถตรวจสอบข้อมูลและแก้ไขข้อมูลต่างๆ ได้ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com และรอการแจ้งผลอนุมัติทาง SMS ของบุคคลที่ลงทะเบียนนะคะ